หน่อไม้อยู่ไหน
นี่
สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ๊ะมื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้อยู่เขื่อนภูเกิดผลจ้ะ กะมานอยู่พี่น้องเขามาก็ได้หลายเติบเลยได้จ้ะ มานั่งปอกบัดนี้ ปอกไปดองก่อนจ้า ใกล้สิเต็มทุ่งพายแล้วเพิ่งเข้ามาจ้ะพี่น้อง ได้ไผ่แน่หน่อไม้ลวกแน่เนาะ
ครับ สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์เป็นสิได้ถ่ายงานยาว คลิปยาว เป็นวันปกติก็ได้ถ่ายแต่ช็อต บ่มีผู้ใดถ่ายให้มันยากจ้ะ อุ้ยเสียง
อืม
เสียง มื้อนี้ม่วนนี่จ้ะมื้อนี้นะ เนี่ย หน่อไม้ก็หน่อดีอยู่ไหมจ้ะ
อืม
ไปดองก่อน หน่อไม้อัดจึงเห็ดที่หลังจ้ะ อุ้ยแข็ง ไปหาซุมือละค่ะหน่อไม้นะ แต่มันบ่มีคนถ่ายให้มันยากทั้งอุปกรณ์เนาะจ้ะอีลุงตุงนาง จักเอียงเป็นเอียงไหมจ้ะ ไปดองก่อนพี่น้องอันงานดองก็ยังหลายจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องนายขออนุญาตปอกแล้วจึงไปเบิ่งก่อนเนาะน้ำกันเนาะจ้ะ มาก่อนมีหลายหน่อ นี่เป็นหน่อใหญ่ๆมั้งเนี่ย อืม
โอ้โห
พวกอะไรมาไม่ ป๊าด อืม เข้ามากระตั้งชะงึกชะงักเลยจ้ะ โอ้โห มันต้องเอาไปโหลดนะ นึกว่ามันจะบ่ค่อยมีเนาะบ่ได้เอากระสอบมา เดี๋ยวต้องเที่ยวไปไว้โหลดก่อน โอ้ น้ำโอ้เดี๋ยวเอามีดสั่นตัดเอาเนาะ
อืม
น้ำ พี่น้อง แต่ละหน่อยังไม่ได้อ้อมนี่นี่ เพิ่งเข้าฝั่งเดียว เดี๋ยวต้องให้เด็กเอาออกไปไว้รถก่อน ย่างหารถก็ไกลไกลเด็กสิสะพายไหวบ่เนาะ นายสะพายไปไหวบ่ละนายเอ้ย
<laughs> ไม่รู้
อย่าไปวางแห้งเด้อถ้าเหนื่อยก็ค่อยๆวางมันลง รถก็จอดอยู่สันเขื่อนเด้ ตัวรถเอาเข้าลงมาบ่ได้เนาะ
ครับ
ลงมาใกล้บ่ได้ ทางมันบ่มี เด็กไปบ่ได้ก็สิแม่คือเก่าหั่นละ
ไปได้
ไม่ได้นะ
ได้
มันแข็งว่ะ โอ้ยมันอ่อน คิดบ่ผิดหรอกที่มานะ อยู่บ้านฝนตก มาทางนี้ฝนบ่ตก อวบขนาดเลยโอ้โหเบิ่งเลย อวบอวบ อืม โอ้โห
โอ้
เกินไป อืม
โห
หน่อขาวเลย อืม เนี่ยบ่ได้ได้เบิดเลยได้เนี่ย นี่โอ้นะ อ่อนงามขนาดเลยนะจ๊ะ ใหญ่มันจับมันบิดบ่ได้ มันนอ ไปเบิ่งฟังสี่หาโน มีแต่หมด หมดหลายค่ะ หนามถึกมือ หมดหลายหลาย
อืมเนาะอวบอวบ
อืม แต่หมดงามเลย อืม
แข็งอ่ะ
เอาได้เอาได้แล้วก็ เอาที่แข็งออก อ่อนละ คิดว่าจะได้ไปรถด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ฮึ
เอาไปเก็บสองถุงพายพร้อมกันละ โอ้ โอ้อวบคักๆเลยอ่อนอ่อน เฮ้ย เอาเอาพิษขาเราแบบ ขากระสวดด้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องเอาไปไว้หลบก่อนนะเนี่ย
ใช่
รถก็ไม่ได้มีกระสอบเด้อในรถนะ อืม โอ้คุณน่ะฝั่งนู้นก็มี โอ้ย หน่ออวบขนาดเลยหน่อไม้
ใช่
หมด พาพี่น้องกลับบ้านเลยเด้อจ้านี่ค่ะ เขื่อนค่ะสันเขื่อนที่มาหาหน่อไม้อะจ้ะ นี่ก็กำลังจะพาพี่น้องกลับบ้านจ้ะ ออกมาจากป่าหน่อไม้แล้วเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเดี๋ยวกลับรถก่อนตอนนี้มันบ่มีหม่องกลับรถเด้อจ้ะ
ไปดูที่บ้านก็ได้
ฮะ
ไปดูที่บ้าน
ไปเบิ่งที่บ้านไง อืม บ่มีหม่องกลับรถมันต้องไปวน กลับรถอยู่นู่น
อืม
ไกลๆนู่น ยังนี่จมปะวะ จมนะเนี่ยรถจม
จม
จมกลับบ่ได้บางเลยพี่น้องความงามนะจ๊ะบรรยากาศรอบเขื่อนนะจ๊ะนี่ ตรงนี้กลับบ่ได้จมแท้ๆเลย เวลาไปมองเขาเห็ดมองกลับไป มีคนมาตกปลาแล้วก็จะมีพวกเด็กๆมาเล่นน้ำ
เด็กหรือนักเลง
<laughs> นักเลงหัวเกรียน โอ้ย เดี๋ยวต้องไปกลับรถนู่นนะจ๊ะหนุ่ม ไป บรรยากาศบนในภูเขามันยังงาม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ก็ จักสิเว้าคำใดเนาะก็ขอบคุณจริงๆเลยจบจากใจเลยค่ะก็ท่านใดที่เข้าผ่านเขามาเห็นว่าได้กดไลค์กดติดตามให้ก็กดให้แน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจช่องไนท์channel นะจ้า ก็คือเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะจ๊ะหาอยากหากินแบบบ้านๆหากินตามฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้อง อยู่แบบนี้แหละค่ะ หา รับจ้างในหาของขายน้ำอย่างสี่เนาะ
ครับ
ขับรถแล้ว พาพี่น้องกลับบ้านแล้วก็ไปเบิ่งผลงานกันในบ้านเนาะจ้าอยู่บ้านเนาะจ้า ก็ได้แต่น้อยได้สามถุงสะพายเนาะ
ครับ
รอบแรกอ่ะกำลังถ่ายงามๆบวบๆที่ปอกฝนตกให้น้องนายเก็บกล้องจะออกมาเอาหน่อไม้เขามาเก็บกันก่อน
<laughs> ฝนลำ
ฝน ตกบัดนี้หยุดถ่ายหยุดถ่ายบัดนี้กำลังเสียออกมาถ่ายอีก มันหน่อไม้มันห่างบัดนี้ข้างบนนะข้างหน้านี่ช่วงช่วงข้างหน้าเนี่ยน้องนายซี่มันเป็น นะช่วงช่วงข้างหน้านี่ค้นหาจ้ะต้องเข้าไปลึกๆบัดนี้ผัดหน่อไม้มันกับบ่ทันออกหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายได้จ้ะ ก็เลยได้ถ่ายซ้ำทีถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้ะ เก็บเก็บรวมๆรอบหลังกันได้ถุงสะพายหนึ่งรอบแรกที่ปอกกันอยู่นั่น ได้สองเนาะ
ครับ
ได้สองถุงสะพายออกมาเอามาเก็บรถอะเทไว้บ่มีกระสอบมาใส่เด้อพี่น้อง เทใส่รถเลย ไป เดี๋ยวจังไปพ่อกันอยู่บ้านไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเนาะจ้ะ น่ะ หน่อไม้มันบ่มีกระสอบไปใส่ <laughs> เลยได้เทมาแบบนั้นไหมจ้ะนี่นี่ค่ะ เต็มอยู่ อันนี้นะกระสอบที่พายมาเท หน่อไม้ลวกกับหน่อไม้ไผ่จ้ะ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวขนของลงจากรถก่อนอย่าลืมนะจ้าเพื่อนใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาย channel หน่อยด้วยจ้า คลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าสิขนของลงจากรถ เสร็จแล้วก็สิ น้องนายสิอาบน้ำไปงานศพเพิ่นจ้าไปเผาศพจ้า แม่ก็เสียบหน่อไม้แทนน้องนายเป็นตัวแทนมาเบิ่งปะคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ